อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานมื้อนี้ประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินอัปเดตไปให้จนฮอดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกหก ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ สิบสาม พฤศจิกายน หกหก มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่แผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนแล้วและจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนล่างในวันนี้นะวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกหก ประกอบกับลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาคใต้ขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนบางแห่งบางพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงค่ะโดยรวมมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากเน้นเลยโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและกะ สุรินทร์จ้า เรดาร์ยังบ่มีออกมาถ้ามีออกมาแอดมินก็จะอัปเดตให้ทราบคือเก่าลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสจ้าเฮามาอัปเดตกันต่อในส่วนของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกหก วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกหก มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลทำให้ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงในระยะแรกจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยจ้าให้ระวังในส่วนของฝนตกหนักฝนสะสมเนาะพี่น้องเนาะวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกหก มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งอีกระลอกหนึ่งสิแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่ในช่วงระยะแรกจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแห้งภาคอีสานจะมีอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสพี่ๆน้องๆก็เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ให้พร้อมค่ะและแอดมินก็จะเช็คเรดาร์ตรวจฝนประกอบให้คือเก่าในแต่ละมื้อจังได้ก็ฝากกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานให้แน่ขอบคุณหลายๆคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ